ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เพชรโชคมาแล้วครับอับดุล ผมเพชรโชคมาแล้วครับอ่าสวัสดีครับผม เออ ผม คิดถึงผมบ้างไหม คิดถึงผมบ้างไหม ผมไม่ได้ ออกหลายวัน แม่ไม่มีเวลาลง อะไร ได้ไหม
ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ถ้าทำให้พ่อและบ้านเติมฝันเสียหายเนี่ยพลอยใสก็จะไม่ยอมเหมือนกันค่ะ พลอยใสจะต้องพิสูจน์ให้คนทั้งประเทศเห็นว่าพ่อถูกใส่ร้าย
สวัสดีครับผม ไหนอะ ไหน โมโหอะไรอะลูกหนูโมโหอะไร ฮะโมโหอะไร อ้าว โมโหอะไรอะ อันนี้เดี๋ยวหนูตกนะนะลูกหนูตกนะ เดี๋ยวหนูตกนะครับ เดี๋ยวหนูตก โอ้ยคืออะไรลูก คือเมื่อคืนเมื่อวาน
เขาทำมามอบให้พ่อเป็นของขวัญปีใหม่ ในปีแรก
เดี๋ยวหนูตก เดี๋ยวหนูตกนะครับ
ขอขอบคุณลุงลำพล
เด้ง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  ผมยาวกว่านี้เดี๋ยวแม่พาไปตัดนะ
ตอนนั้น
ตัดรองทรงอะเนาะ นะให้หนูให้หนูได้ขวบหนึ่งเดี๋ยวแม่พาไปตัด นะตอนนี้หนูได้เพิ่งได้
แต่พ่อก็ยังเชื่อใจ
หกเดือนกับอีก ดึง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 อีกสองวันสองวันหนูก็ได้ หนูก็เจ็ดเดือนแล้ว เออสองวันเจ็ดเดือนแล้วเอากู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 เอากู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  เอากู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  เอากูกูกู เอากูกูกู เอาออกมือเนี่ย ชอบอมมือจะอ้วก เอากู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  เอากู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 นี่ตกนี่ตกตกนี่ อะไรตกตก อะไร ตกทำไงนี่